ครับหน่วยเปิดครับ เกียร์ซิ่งและสองครับ
สุดยอดครับเอาต่อมาเร็วแก้ร่วง
เอาละครับนาลุยเป๋อสุพรรณจ๊ะผักสดโอเมก้าประเทศไทยครับ
คันนี้นี่บอกได้เลยว่าชิวแล้ว
อ๋อ
มีเวลาอยู่แล้ว
เวลามาเป็นอันดับหนึ่งด้วย
เจ็ดอยู่แล้วครับเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ
นี่ขนาดไม่ได้ขี่นะ แดสเตอร์ครับมาต่อรอนะครับผมว่าต่อรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับแดสเตอร์ฮะมีสองคันนะฮะ เอเทอร์โบนะฮะหนึ่งแล้ว สุดคันเลยครับของเบิร์ดหลักห้าครับหมอเจริญข้อไอเสียครับ
ครับเกียร์ซิ่งครับหน่วยเปิดครับ
เกียร์ซิ่งครับ
แดสเตอร์มาต่อรอเลย
เกียร์ซิ่งของกุ๊กจันทบุรีครับอยู่ไหนครับตอนนี้ขาดอยู่คันเดียวครับต้องเอารถเข้ามาแล้วนะครับ
เราต้องเดินเวลาครับถ้ารถวิ่งครบสองคันเดินเวลาห้านาทีถ้าไม่มา
ใช่ครับ
disqualify ครับจบ
เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับโดยเบิร์ดสุพรรณจ๊ะผักสดโอเมก้าประเทศไทยครับจากบันทึกเวลาดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ
พี่ตุลจะไม่ติดได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่ง
สามขวดแล้ว
เอา ออกไม่ดีครับ หนึ่งสี่เลยครับออกไม่ดีครับไม่เป็นไรครับเวลาเป็นอันดับหนึ่งอยู่
เปิดฟุตหนึ่งจุดสี่ครับ
นะครับ แปดจุดหกศูนย์สามครับ
แปดจุดหกศูนย์สามครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่สองแปดครับ
ออกจุดสี่ครับที่ออกไม่ดีฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังไงตอนนี้เวลายืนหนึ่งนอกจากว่า คันหลังถัดจากนี้ ถ้าเวลาดีกว่า
สวัสดีครับ
ยุ่งเลยแก้ตัวไม่ได้ละ แดสเตอร์นำรถออกมารอเลยครับ
เอเทอร์โบครับ เกียร์ซิ่งครับ
นี่ครับ เอ แอน เจอรี่เฮริสันนะเจอรี่นี่จริงๆเขาทำเป็นโช้คอัพเฟนเดอร์ด้วยนะ
ถูกต้องครับไม่ใช่โชคครับโชคครับ
เฟนเดอร์
อ่าใช่
ใช่ครับตัวแดงๆสีแดงๆเป็นรูป
อ่า
กระทิงม่วงๆอ่ะอันนั้นน่ะ
ไม่ใช่กระทิงสู้
อ๋อกระทิงสู้เหรอ
กระทิงม่วง
โอเค
แหมลองกระทิงม่วงนะครับแล้วก็มาตัดตอนที่
เอางี้อ่ะเดี๋ยวผมจบจากนี้ผมต้องเดินทางโคราชตอนแรกจะเดินทางพรุ่งนี้กูเดินทางคืนนี้เลยเพราะว่ากูดี
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพอเลิกงานแข่งนี่ผมเก็บป้ายแล้วก็ต่องานพรุ่งนี้เลย
ดีนะไม่กินกระท่อม นี่ขนาดแค่นี่แค่ควันนะเราเนี่ย เห็นไหมเสียงเสียงรถเอ๋นี่ไม่เหมือนคนอื่นเขายังไง หรือว่ามันเป็นเรื่องจากข้อท่อด้วยหรือเปล่า
เสียงก็จะ
โคตรโหด
เอ่อกังวาน
อืม
กังวานเสียงจะไม่แหลมเนี่ยเสียงใหญ่กังวาน
โหด เอาตบมือเองนะโมนะครับ
นี่
อุ้ยสุดยอดเลยขอบคุณมากครับ ปลื้มใจแทนนักแข่ง
มีเป่าปากด้วยนะครับแต่ว่าคนข้างๆนี่บอกเสียงก็พอได้
เอาตรงนู้นตรงนู้นนั่งสมาธิกันเหรอครับหรือยังไง
นั่งสมาธิอยู่
จำวัดกันหมดแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ เอ๋เทอร์โบนครปฐมครับ
ชาวต่างชาตินะชาวต่างชาติ
ว้าว
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ตอบกูด้วยเดี๋ยวไฟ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 
หายแล้ว
ไฟ ยิ้มหายแล้ว
มาแล้วจ้ะ ไม่ต้องเดินเวลาแล้วจ้ะ
ต้องงั้น ยังไงครับยังไงครับพี่เอ๋ฮะยังไงครับ
เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับ
ดูเก้าจะมีผลไหม
เอเทอร์โบแอนเจอรี่แฮร์รี่ครับ
โอ้โหโย
โอเวอร์หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งจุดสอง เจ็ดเก้าเลยเจ็ดเก้าเลยโอ้โหแปด
แปดจุดสองสองหนึ่งครับโอเวอร์หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ครับสองร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ไปอยู่ตรงไหน
น่าจะท้ายไม่เดินครับ
เออไปหลุดอยู่ตรงไหนเรา
สวัสดีครับ
น่าจะท้ายไม่เดินครับ
จะให้ออกมาที่สุดนะยกมาเห็นแล้ว
ไม่ทันแล้วคะแนนไม่ทันแล้วก็ต้อง
ไม่มีคันไหนหรอกครับที่มาวิ่งสนามสุดท้าย คันเดียวไม่มีทาง
เกียร์ซิ่งครับ
ไม่มีครับไม่มีครับรถที่จะเข้ามาถึงวันนี้ได้ต้องลงทำการแข่งขัน อย่างน้อยสี่สนามและทำเวลาให้ติดหนึ่งในแปดด้วยครับ
ครับ ยกเว้นจะเป็นรุ่นใหญ่ๆอย่างเช่น
ใช่
Raptor Max Frame ต้องมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งต้องวิ่งนะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีคะแนนเลยเพราะ
หน้ายาวอ่า ถูกครับ จะจะมาวิ่งด้วยเวลาเท่าไหร่ก็ช่าง
ครับ
นะครับถือว่า ได้ร่วมทำการแข่งขันแล้ว
แล้ววันนี้ระบบโทรศัพท์เนี่ย ล่มเลยนะ
จริงปะ
จริงในสนามเนี่ยถ้าเป็นสนามแรกสนามสุดท้ายจะจะล่มเลยเพราะว่าต่างคนต่างใช้กันนะ
อ๋อเยอะมากครับคนก็ดูคนนี้วิ่งเท่าไหร่โพสต์เฟซบุ๊กกัน
นะครับ ใช่
ทีมเราที่เราชอบดูเราเราเป็น เอฟ ซี อยู่วิ่งตรงนี้โพสต์ให้คนอื่นรู้
ครับ ผมไม่เป็น เอฟ ซี พี่ผัน
จริงไหม
อ่าใช่ผมผมชอบท่าผูกผ้ากำม้าอย่างที่บอกแล้วก็รีดผ้า
การรีครับเออ
น่าสงสารนะ
แล้วบอกเป็น เอฟ ซี น่าสงสาร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ครับตุ๊กจันทบุรีครับเสี่ยโน้ต เอ่อโน้ตนัทออโต้คาร์
แผ่ว
คุณอ๋องระยอง
แผ่วเริ่มแผ่ว
มีตั้งสามรุ่นนะวะ
ต้องตัดการหกจุดแปดห้าศูนย์ เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ที่แน่ๆ
เออ
ไปเอายางของ เฟรมมาใส่แล้วครับ
โอ้โหเอาไว้มีลุ้นไว้มีลุ้นไว้เอาขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องนัทนะครับถึงคุกครับ
เอาแล้วครับดูครับ
พูดออกระยอง
จะดีกว่าเวลาเดิมหรือเปล่าครับรอบที่แล้ววิ่งไว้ เจ็ดจุดเก้าแปดสี่ ครับ
เบสขับ
เอาเว้ย
แต่วันซ้อมเขาวิ่งอยู่ เจ็ดจุดห้า นะ
นี่ไงนี่ไงและอยากเปลี่ยนหน้ายางใหม่แล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับเปลี่ยนไซส์ยางเพิ่มขึ้นแล้ว บวกแล้วครับบวกแล้วครับจันทบุรีรถนั่งรถคาฮะอุดออกระยองครับ นี่อุดออกระยองนะคนนั้นอ่ะอันนั้นอูดหรือออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้อูดหรือออกไม่รู้ เนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้เออเนี่ยคนนี้แหละอูดออกระยอง
อันนี้ช่างอู๊ดช่างอู๊ดช่างอู๊ด
น่าจะเป็นอูดนะเออ
อ่าช่างอู๊ดช่างอู๊ด
หน้าตาเหมือนเบิร์ดนะ
อ่า
เบิร์ดหลักห้า
ใช่ เขาพี่น้องกันเนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ
หน้า โอ้ยฟุตหนึ่งจุดศูนย์ครับ เอาเรื่องเลยแล้วมั้ง
ไป
เจ็ดจุดห้าศูนย์สองครับ
เอา
โอซิฟุตหนึ่งจุดศูนย์แปดสี่ครับ
เอาเวลาซ้อมมาได้ครับ เจ็ดจุดห้าศูนย์สองครับ
นี่ครับนี่ฮะอูดออกครับคนนี้ครับ
เจ็ดจุดห้าศูนย์
โอ้
อูดครับนี่แหละครับ
สองครับ
ย
ความเร็วสองร้อยแปดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงค้รับ
นี่แหละฮะ โอ ยเอาจนได้
เอาจนได้ครับเพราะฉะนั้นครับอันดับหนึ่งครับเป็นของธนพลครับ
สวัสดีครับ
ต้องวิ่งด้วย
เหลือคันเดียวครับ เหลือคันเดียวจบการแข่งขันแล้วครับเพราะว่า รถของเอเทโบเทอร์โบพังนะครับเพราะฉะนั้น
รันสองหน้ายาวครับเบส
เดี๋ยวรอรถของเบิร์ดหลักห้าบอเจริญท่อไอเสียขุนแผนท่อซิ่งบ้านแพ้ววิ่งครั้งสุดท้ายครับ คนขับมาแล้วครับลงจากเกียร์ซิ่งมาแล้วครับ
ทำไมอ่ะทำไมเก้านิ้วผมโทรพังอ่ะ ผมเสียใจอ่ะ
เดินไปคุยนู่นเลย
นี่นี่นี่
ไหนวะ ไหนวะ
นี่
เอ๊ะ
ใส่หมวกกันน็อกแล้ว
โบพังเหรอ
ใส่ไอโม่งครับ เอากำลังจะขึ้นรถแล้ว ลงแล้วลง
ตอนนี้เอเทอร์โบเนี่ยอะไรนะให้ว่าวเกียร์โอ้โห
แอร์ชิปเป้าเกียร์คิดได้ไงวะ
เอ๋ผมนี่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเอ๋บอกอืมยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวแกคิดว่าหน้ายาวใส่เกียร์ วี จี เอส แกวะไอ้สัตว์ได้เข้าไปด้วย
มายืนลุ้นอย่างเดียวว่าวเกียร์ทีเถอะวะ
โอ้ชีวิตหน้ายาวแต่ไม่รู้ว่าหน้ายาวใส่เกียร์ วี จี เอส แกวะเอ๋
นี่สั่งยังไง
เทอร์โบคู่
ถ้าเกิดว่าวเกียร์อย่างที่ว่าเอ๋ได้หนึ่งแสนไหมครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูครับถ้าไม่ดีกว่า เจ็ดจุดแปดสองสาม นะครับอันดับหนึ่งจะตกเป็นของเอเทอร์โบนครปฐมนะครับ
อ่า ตอนนี้เขามีห้าหมื่นในมือแล้วที่สองอ่ะเอาละครับเพื่อนๆครับขอเสียงปรบมือให้กับมอเตอร์น้อยเสียเบิร์ดราคาด้วยครับ
ใช่ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับขุนแผนท่อซิ่งบ้านแพ้วครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับ
รันแรกยังไม่มีเวลานะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องเกียร์ฮะหรือว่าลมใส่เกียร์นะครับจะอภินิหารอีกไหมสำหรับรถลำนี้ของเฟิร์สหลักห้านี่ชอบทำอะไรที่คาดไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ
เมื่อรอบที่แล้ววิ่ง หกจุดเก้า มาแล้วนะครับคันนี้ครับ
body body นี้ไหมหรือว่าเขาทำ
body นี้เลยครับ
ไม่ใช่ body ใหม่เหรออันนี้
body นี้เปลี่ยนแค่สติกเกอร์ใช่ครับ
เบอร์หลักห้าครับ เบสข่าวหน้ายาวแท็กเตอร์
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเว้ยเอเอเอยิ้มแล้วเอยิ้มแล้วเอยิ้มแล้วเอกูยิ้มแล้ว
เดี๋ยวดูครับ
ยังไงเราไม่หมุนนะฮะเอาลงก่อนลงก่อน
บรรลัยไส้แล้วครับต้องเอาแล้วครับ
ช่วยบอกเอเทอร์โบด้วยอย่ายิ้มออกนอกหน้าขนาดนั้น
เบิร์นยางแล้วนะครับต้องเอาแล้วครับงามไส้แล้วครับเพราะว่าแจ็คเกอร์
โอ้โหวิ่งตามสภาพแล้ว
เช็ดหน้ายางได้แค่ทีเดียวครับ
โอ้โหวิ่งตามสภาพแล้ว
งามไส้นะครับเหมือนอาการเกียร์กลับมาอีกแล้วนะครับ
ไหนไหนของเอเขาเจ็ดเท่าไหร่นะเจ็ดจุดแปดเอ๊ะเท่าไหร่ของเอเขาอ่ะเจ็ดแปดสองสามคันนี้ต้องวิ่งต่ำเลยเจ็ดแปดสองสองครับ
หกพฤษภานะครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่นี่ครับ มันเอาอ่ะเข้าเกียร์ได้ก็เอาอ่ะ
หกพฤษภาลุ้นเยอะกว่านี้เพราะว่าเป็นสนามแรกต้องมาทื่อกันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เอาใจช่วยเบสบุรีรัมย์นะครับ เสียเปรียบแล้วครับตอนนี้
เอาละครับดูครับ ปัญหาเกิดขึ้นต้องแก้กันกลางทางครับ เดี๋ยวมาดูครับเรามาดูต่อกันในรุ่นของ
ดักเตอร์
Dragster ครับ
หน้ายาวมาแล้วครับ
เมื่อกี้น้องเอาไปแล้วนะน้องเอาลูกเกียร์ซิ่งไปแล้วดูพี่บ้าง อ่าคันนี้นะครับเป็นรถของอ่ามอเตอร์ท่อเสียกับเบิร์ดหลักห้านะครับ
หรือ
เป็นพี่ชายของคุณอ๋องนั่นแหละ
หรือ ขุนแผนท่อซิ่งบ้านแพ้วครับ
อ๋อคุณแผนท่อซิ่งอ่านี่แหละคุณแผนท่อซิ่งนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้วิ่งไม่ได้
รอบที่แล้วมีปัญหานะครับในระบบเครื่องลมยิงเกียร์
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลม
ไปทีมงานไปเช็คแล้ว ท่อลมแตกครับอยู่ด้านล่าง
ครับ
ปรับเปลี่ยนมาเรียบร้อยครับ
นี่ฮะ น้อง น้องชายเอาไปแล้วไง
ใช่
อ่าคราวนี้เหลือพี่ชายนะครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งต้อง